พรามหนึ่งร้อยแปดคนได้คัดเลือกพวกท่านให้เป็นผู้ทำนายลักษณะลูกของเราพวกท่านทั้งแปดคนล้วนเชี่ยวชาญในตรายเพศช่วยทำนายให้เราฟังทีสิข้าพเจ้าพิจารณาลักษณะของพระราชโอรสแล้วขอทำนายว่าในภายภาคหน้า ถ้าอยู่ครองราชสมบัติจะได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิปราบปรามได้ชัยชนะไปทุกทิศแต่ถ้าออกบวชจะได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าจะเป็นศาสดาเอกผู้แนะนำสั่งสอนสัตว์โลกโดยไม่มีศาสดาอื่นใดยิ่งใหญ่ไปกว่าแล้วข้าพเจ้าเห็นว่าพระราชโอรส ท่านโกนธัญญาพรามณ์หรือท่านเป็นคนสุดท้ายแล้วท่านมีความเห็นเหมือนกับพราม์ทั้งเจ็ดท่านที่ล้วนทำนายต้องตรงกันเป็นสองในว่าลูกของเราอาจจะเป็นจกักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่หรือไม่ก็เป็นศาสดาเอกของโลกหรือเปล่าล่ะข้าพเจ้าได้พิจารณาลักษณะของพระราชโอรสโดยละเอียดแล้วเห็นเป็นหนึ่งเดียวเท่านั้นพระราชโอรส จะไม่อยู่ครองเพศคารวาสอย่างแน่นอนต้องเสด็จออกบรรพชาและได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอย่างไม่ต้องสงสัยพระเจ้าค่ะที่ท่านทำนายว่าลูกของเราจะออกบวชมีอะไรที่ทำให้ลูกของเราตัดสินใจอย่างนั้นหรือพระราชโอรสได้เห็นนิมิตสี่ประการคือคนแก่คนเจ็บคนตายและบรรพชิต ถึงจะสละราชสมบัติออกบูชาจากนั้นจึงได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าพระเจ้าค่ะใจรองนั้นใจจะให้ลูกของเราเป็นมหาจากักรพรรดิของราชสมบัติเป็นผู้ยิ่งใหญ่ไปทั้งมหาทวีปทั้งสี่ถือเป็นเกียรติยศสูงส่งของบรรดากษัตริย์ทั้งหลายนับแต่นี้ต่อไปเราจะไม่ให้ลูกของเราได้เห็นคนแก่คนเจ็บคนตาย และบัรพชิตเสนอหลังจากพราหมณ์ทั้งแปดทำนายพระลักษณะพระโอรสแล้วได้ขนามพระนามเป็นมงคลว่าสิทธถราชกุมารซึ่งมีความหมายว่าพระกุมารผู้ประสบความสำเร็จตามที่ต้องการฝ่ายพรามผู้ทำนายลักษณะเมื่อกลับถึงบ้านรือนก็เรียกบุตรมาสั่งว่าหายภาคหน้าจงออกบวช ตามพระราชกุมารเมื่อเจ้าชายสิทธะประสูติได้เจ็ดวันพระนางสิริมหามายาผู้เป็นพระราชมารดาได้ที่วงคตและไปบังเกิดเป็นเทพบุตรบนสวรรค์ชั้นดุสิตพระเจ้าสุโทโธทนะจึงได้มอบหมายให้พระนางมหาประชาบดี ผู้เป็นพระนานางของเจ้าชายสิทธัตถะเป็นผู้เลี้ยงดูต่อมาทรงยกขึ้นเป็นพระมเหสีของพระองค์พระนางได้ประสูติพระโอรสและพระธิดาสองพระองค์แต่พระนางก็รักเจ้าชายสิทธัตถะเหมือนกับเป็นพระโอรสของพระนาง